ครูโลกู้เฟสสวัสดีครับ วันนี้ก็จะมารีวิวนะครับในการกู้ Facebook นะครับ เคสนี้นะครับโดนแฮ็กตั้งแต่วันที่ 14 ธันวาคมที่ผ่านมานะครับ ไม่สามารถเข้าเฟซได้นะครับ ก็ทักมาหาครูโลนะครับ ก็ยินดีให้บริการนะครับ เคสนี้มีการเชื่อมอีเมลไปแล้วนะครับ มีรหัสผ่านมาแล้ว แต่ยังไม่สามารถรีรหัสผ่านได้นั่นเองนะครับนะ ในการเข้าไปกู้นะครับ ต้องใช้บัตรประจำตัวประชาชนนะครับ เคสนี้ ในการเข้าไปกู้นะครับนะ ก็เคสนี้ก็ใช้เวลาไม่นานนะครับ ก็สามารถ เข้าเฟซได้เลยนะครับ นี่คือ Facebook ของเจ้าตัวนะครับ ก็สามารถเข้าได้แล้วนะครับนะ แต่ว่าในโทรศัพท์มือถือนะครับ ยังไม่สามารถเข้าได้นะครับ ก็ติดการยืนยันตัวตน 2 ชั้นนะครับ เครื่องผมเข้าได้ แต่เครื่องเจ้าตัวยังเข้าไม่ได้นะครับ ผมก็ได้ทำการ ปลดล็อก 2 ชั้นให้นะครับ ก็สามารถที่จะ เข้า Facebook ได้แล้วนะครับนี่ เจ้าของเข้าได้แล้วนะครับนะ สำหรับท่านใดที่เจอปัญหาแบบนี้นะครับ อย่าปล่อยทิ้งไว้นานนะครับ เดี๋ยวมันจะกู้ไม่ได้นะครับ ก็ถ้าเจอแล้วก็สามารถที่จะทักมาหาผมได้เลยนะครับ ยินดีให้บริการนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ